ตัวไหนครับ
เพชรพญาไท ป.เป็กโก้ครับ
ครับวันนี้ชกพิกช่างพิกัดเท่าไหร่วันนี้
130ครับ
130เมื่อกี้สอบครั้งแรกเป็นไง
พอดีครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล30ตอนนี้
3-4 โล
ก็เหนื่อยๆนิดนึงนะ
ครับ
แต่ก็ได้พักเต็มที่หน่อย
ครับ
แต่พรุ่งนี้ชกเช้านะเคยชกเช้าแบบนี้ไหม
ครับ ไม่เคย
ไม่เคยเต็มที่ก็เที่ยงเนาะ
ครับ
แล้วเราชั่งพิกัดนี้คุมมากี่โล130
ก็ 3-4 โล
ครับเราซ้อมอยู่ที่
แซมมรกตครับ
แสงมรกตนะบางมือซ้อมตอนนี้มีใครช่วยบ้าง
ก็มีพวกไอ้ขวัญทักพวก ไอ้สุขสวัสดิ์หรือพี่ๆในค่ายน้องๆครับ
ครับก็เดิมๆอ่ะช่วยกันนะแล้วเราพรุ่งนี้เจอใครครับ
เจอกับ ไพโรจน์น้อย
ไพโรจน์น้อยนะเคยเจอเขาไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาหรือยังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูอยู่ เข่า
เข่ายาว
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยยาวๆแบบนี้
ก็ไปเรื่อยๆ
ฝีมือของเราเนาะเราแพ้มากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สอง
2 ไฟต์แพ้ที่ไหนบ้าง
แพ้รังสิตรอบนึงแล้วก็อตกรอบ
ครับผมแพ้ใครมาบ้างนะ
ปฏิหารกับขาวผ่อง
มีปาฏิหาริย์ กับขาวผ่องโอ้โหก็ ยาวๆทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ยังไงดีอะเจอแบบนี้รอบที่3แล้วเนี่ย
แก้เกมมา
<laughs> เกมแล้วนะโอเคแต่เคยเห็นเขาชกแล้ว
เคยครับเคย
ดูว่าตรงไหนเขาน่าจะมีปัญหาเวลาเจอเราเนี่ย
ก็ รอครับรอดักรอ
คิดว่าทางฝีมือเราดีกว่าเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
21 ย่าง 22ครับ
ครับคนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ไปปล่อยกิโล
63ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
ครบเครื่อง
ครบเครื่องหัดซ้ายหรือขวาสูง100
ขวา 174 5
แล้วชกมวยมาทั้งหมดประมาณ100
ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝาก FC ช่วยเชียร์เหมือนเดิมครับนี่เต็มที่
ครับแจ้งเกิดเนาะ
ครับเกิดครับเกิดแน่นอน
ครับขอบคุณครับ <laughs>